เบนเดี๋ยวช่วงนี้โรงงานเราปิดเรากลับไปเที่ยวบ้านสุโขทัยกันดีกว่าครับ
ได้เลยพี่เดี๋ยวพาหนูไปไหว้ที่ศาลแม่ย่าหน่อยนะคะ
อ๋อแม่ย่าสุโขทัยใช่ไหมอะ
ใช่ใช่ใช่
ได้ได้ได้เพราะว่าเรามีโอกาสกลับมานานละกลับไปทั้งทีเดี๋ยวไปไหว้แม่ย่ากันครับ
ค่ะ
อ้าวน้อง
อ้าว พี่สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ทำงานอยู่กรุงเทพไม่ใช่เหรอ
อ๋อครับมาเมื่อคืน
กรุงเทพเป็นจังหวัดต้องห้ามที่จะไปไหนนะถ้ามาเนี่ยก็ต้องไปแจ้ง
อ๋อ ครับ ครับพอดีก็
ประธานชุมชนหรือไม่ก็สาธารณสุข
อ๋อครับครับได้ได้ได้
แล้วเข้ามาทางประตูไหนเนี่ย
โอ้ผมเข้าทางตรงนู้นเลยพี่
แล้วทำอะไรแล้วบ้าง
ไปไหว้เรียบร้อยแล้วครับพี่
เรียบร้อยแล้ว
ครับครับ
ไหนมาพี่ตรวจหน่อยสิ
ได้ครับพี่ได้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 
ตรวจนี่นี่ก่อน สามสิบห้าจุดเจ็ดโอ้ยังผ่านอยู่ สามสิบหกจุดสาม
โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปแจ้งสาธารณสุขครับ
พี่ขนลุกเลย
ทำไมครับ
กลัวโควิด
อ๋อกลัวโควิดเอาให้ไม่ติดหรอกพี่ถ้าติดผมติดไปแล้ว
ใช่ใช่ เราอย่าเพิ่งไว้วางใจนะคะอย่าลืมนะวันนี้ไปแจ้ง
ครับ
ประธานชุมชนก่อน
ได้ครับได้ครับ
แล้วก็พรุ่งนี้เช้าวันนี้วันอาทิตย์สาธารณสุขปิดพรุ่งนี้เช้ารีบไปเลยนะ
ครับ ครับครับครับ ได้ครับได้ครับพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมไปครับครับขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ
โอเคจ้าจ้า โชคดี กลับบ้านเลยนะกลับบ้านเลยห้ามไปไหนนะ
ครับครับเดี๋ยวกลับคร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 ับโอเคครับ
โอเคโอเคโอเค
เกือบโดนแล้วแม่
ไปละเสร็จละ
สวัสดีครับคุณหมอครับพอดีผมว่าจะมาอ่าลงบันทึกผมมาจากต่างประเทศอะครับ
อ่าเดี๋ยวรอคุณหมอสักครู่ค่ะ
ได้ครับสวัสดีครับ คุณหมอครับพอดีผมมาจากกรุงเทพอะครับผมจะต้องมาทำตัวยังไงบ้างทำอะไรบ้าง
เดินทางกลับจากกรุงเทพนะแจ้งพื้นที่ยังครับ
ใช่ครับใช่ อ๋อยังเลยครับมาเมื่อคืนวันเสาร์ครับ
อ๋อ ตอนนี้จะแนะนำว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นจังหวัดเสี่ยงยี่สิบเก้าจังหวัดเนาะตามประกาศนะครับต้องแจ้งพื้นที่ถ้าถ้าอยู่ที่นี่อยู่ที่นี่หรือเปล่าครับ
อ๋อครับครับครับ ครับ ข้าอยู่สุโขทัยอยู่ตำบลธนี
อยู่ที่นี่ ตำบลธานีก็แจ้งที่เทศบาลเมือง
ครับ อ๋อครับครับ
นะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์ไป
ได้ได้ครับ
แต่แต่อธิบายเบื้องต้นก็คืออ่ายี่สิบเก้าจังหวัดเนี้ยนะครับเจ้าหน้าที่เขาจะประเมินความเสี่ยง
ครับ ครับ
นะครับว่าเรามีความเสี่ยงไหมจะส่งตรวจเชื้อ
ครับครับ
นะครับอ่าแต่ต้องกักตัวสิบสี่วัน
อ๋อได้ได้
ทุกคนที่เข้ามานะครับ
อ๋อครับครับได้ครับได้
อ่าแล้วก็สแกนเซฟสุโขทัย
อ๋อครับ
นะครับเพื่อให้ทราบว่าเราเดินทางเข้ามาอยู่ในพื้นที่
อ่าครับ
นะครับถ้าเราดำเนินการตามนี้เราก็จะไม่ผิดประกาศของจังหวัด
ครับได้ครับได้ได้
นะครับ ก็เดี๋ยวผมให้เบอร์ไปที่ธานีเราประสานเพราะว่าเจ้าหน้าที่หน้างานต้องรับการประเมินความเสี่ยงของเราแล้วก็ออกหนังสือกักตัวให้
ได้ได้ครับ อ๋อ อ๋ออ๋อครับ
นะครับทุกคนที่เข้ามานะครับขอบคุณมากนะครับ
ได้ครับได้ครับโอเคครับขอบคุณครับคุณหมอครับครับ
ครับขอบคุณ